ผมปรัชญา มานพจากพระนั่งเกล้านะครับ อันนี้ คิว อาร์ code น้องๆสแกนสไลด์โหลดไปได้เลยนะฮะไม่ขึ้น โอเค โอ้โอเคครับ สแกนไว้ก่อนได้เลยนะฮะ ด้วยความที่ว่าเนื้อหามันค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็เป็นเคส basic เราพยายามจะแนะนำให้น้อง หนึ่ง เอาไปใช้สอบได้ สอง เอาไปใช้ปฏิบัติจริงได้เวลาน้องจบไปแล้วนะครับ ก็เป็นสองหัวข้อใหญ่ที่จะพูดภายใน สิบห้านาที ก็ตั้งใจว่าจะพูดให้จบให้ทันให้ได้นะครับ ก็ขอบคุณพี่โอมตะกี้พูดเรื่อง rotator cuff ไปพอสมควรแล้วนะครับ เริ่มที่ frozen shoulder เลยนะฮะ เรื่องของ frozen shoulder เนี่ยก็ใน content ที่จะพูดในวันนี้นะครับ หลักๆมี หก อย่างด้วยกันนะครับ พูดเรื่อง definition epidemiology anatomy pathophysiology นะครับ clinical presentation ที่น้องๆอาจจะเจอได้นะครับ factor ต่างๆ ที่อาจจะ relate กับ frozen shoulder สาเหตุต่างๆ ที่เกิดได้ การส่งตรวจ investigation และ treatment นะฮะ definition นะครับ จริงๆ มีตั้งแต่ หนึ่งแปดเจ็ดสอง แล้วครับ ดรดูปลายเนี่ยเขาก็ให้คำนิยามเวลาคนไข้ปวดไหล่เวลามาหาที่โรงพยาบาลเนี่ยว่าเป็น scapulohumeral periarthritis แต่คำนิยามพวกนี้มันยังกว้างอยู่ เขาก็พยายามจะอธิบาย clarify ให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้น ดรคอตแมน หนึ่งเก้าสี่สาม นะครับ ก็ให้คำนิยามของ frozen shoulder ว่ามันมีหลาย ๆ สาเหตุที่ทำให้มันมีการ spasm ของเอ็นของหัวไหล่ แล้วก็เกิดภาวะไหล่ติดขึ้นมานะครับ ต่อมาเนี่ยเริ่มมีการ scope เกิดขึ้น หนึ่งเก้าสี่ห้า Neviaser Lundberg scope เข้าไปเนี่ยเห็นเหมือนกับมีอาการอักเสบของแคปซูล เขาก็เลยนิยามให้คำว่า adhesive capsulitis เกิดขึ้นมา ต่อมาเนี่ย ดับเบิลยู เอ โอ เอส หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาก็ให้คำนิยามว่า เอ๊ะ มันเกิดจากอะไร สุดท้ายแล้วคุยกันแล้วปุ๊บ มันก็เป็นการที่เกิดแบบไม่มีสาเหตุชัดเจนใน primary frozen นะครับ ร่วมกับ significant restriction ของการที่ติดทั้ง active และ passive motion ของ shoulder ต่อมาคุณซักเกอร์แมน สองพันสิบเอ็ด ก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่อย่างนั้นเดียวนะ มันต้องมีเรื่องของ unremarkable unremarkable ของ radiograph ร่วมด้วยนะครับ แล้วก็ สองพันสิบหก นะครับ upper extremity ของ committee ของ ISAKOS เขาว่า เอ้ย เราคุยกันไม่รู้เรื่องสักที เอาไงกันดี เขาก็เลยบอกว่าอืม adhesive capsulitis บางทีมันไม่อธิบายทั้งหมดนะครับ อยากจะให้ถ้าเป็น primary frozen หรือกลุ่ม idiopathic เนี่ยใช้ว่าคำว่า frozen shoulder ส่วนสาเหตุที่ไหล่ติดจากอื่นๆเนี่ยให้ใช้คำว่า shoulder stiffness นะฮะ Epidemiology นะครับ เกิดได้ใน สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ของ general population กลุ่มที่เจอได้บ่อยก็ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ mean age ที่ ห้าสิบห้า ผู้หญิงเจอมากกว่าผู้ชาย ผู้ชายเจอแล้วจะไม่ค่อยดีมากกว่าผู้หญิง สามสิบเปอร์เซ็นต์เจอมากก็เจอสองข้างได้ ส่วนใหญ่ไม่มีสาเหตุ และก็เป็น self limited disease หายได้เองใน หนึ่งถึงหนึ่ง ปีครึ่งนะครับ ข้างเดิมมักจะไม่เป็นซ้ำแล้ว ถ้าจะเป็นซ้ำค่อนข้าง rare พอสมควร Pathology หลักๆ ก็อยู่ที่แคปซูลกับ ligamentous complex ครับ น้องๆต้องรู้จัก rotator interval เนาะ ตรงนั้นมันก็จะมี structure เช่น ซี เอช แอล เอส จี เอช แอล นะครับ กลุ่มพวกนี้ถ้ามันมีการ tightness ตรง rotator interval เนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องการที่ loss of external rotation ในท่า adduction and flexion เอ็ม จี เอช แอล นะครับ เป็นแคปซูลอยู่ตรงด้านหน้า middle glenohumeral ligament เนี่ย ก็ถ้าเกิดมันตึงขึ้นมันหนาขึ้น คนไข้ก็จะมีพยาธิสภาพเรื่องการ loss of external rotation ที่ arm at site เอ จี เอช แอล พี ไอ จี เอช แอล เนี่ยถ้ามันหนาตัวขึ้น พวกนี้ก็มีพยาธิสภาพบ่งบอกทำให้คนไข้ยกแขนไม่ขึ้นนะครับยกลำบาก แล้วก็ posterior capsule นะครับก็จะ loss of internal rotation ในท่า abduction and adduction อันนี้ไปทวนต่อนะครับ ขอเร็วนิดนึงกลัวไม่ทัน Pathophysiology นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยสาเหตุหลักๆชัดเจนยังไม่มีนะ primary frozen เขาเชื่อว่ามันเกิดจากที่มันมีการอักเสบของ synovial membrane นะครับ หรือว่ามีการหลั่งของ inflammatory cytokine ต่างๆนะครับ โดยที่เขาพูดกันบ่อยๆ คือกลุ่ม ที จี เอฟ beta นะครับ ก็มันมีการกระตุ้นการสร้าง fibroblast ให้เปลี่ยนเป็น myofibroblast ทำให้แคปซูลมันหนาตัวขึ้นได้นะครับ ถ้าน้องๆเคยเห็นเคส scope ของ arthroscopic adhesive capsulitis น้องเข้าไปน้องจะเห็นว่ามันมีปะการังเต็มไปหมดเลย กลุ่มที่มีไหล่ติดเนี่ยเขาเชื่อว่ามันมีเรื่องของ neo innervation กับ neo angiogenesis ทำให้เลือดตรงนั้นมาเลี้ยงเยอะเนื้อตรงนั้นมามีมากขึ้น คนไข้ก็จะปวดไหล่มาก และบางทฤษฎีเขาก็เชื่อว่ามันสัมพันธ์กับโรคบางอย่าง เช่นเบาหวานความดันไขมันที่ผลเลือดต่างๆ มันมีส่วนเกี่ยวข้องเดี๋ยวพูดต่อไปนะครับ Clinical presentation คนไข้ก็จะมาด้วยปวดไหล่นะครับแล้วก็ค่อยๆ ปวด พอปวดสักพักก็จะเริ่มไหล่ติดนะครับอาจติดทั้ง active และ passive นะครับบางทีก็มี night pain นอนทับไหล่ลำบากนะครับหรือว่าไหล่ข้างนั้นๆมีการขยับเร็วๆแรงๆก็จะเจ็บมากนะครับ Phase ในการแบ่งนะครับน้องก็ต้องจำไว้ก่อนมี สาม phase ด้วยกันนะครับแบ่งเป็น freezing phase frozen phase แล้วก็ thawing phase freezing phase เนี่ยก็คือจะเริ่มด้วยอาการปวดแล้วก็ค่อยเริ่มมีติดนะครับอาจจะไทม์ไลน์ตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าเดือนเลย ต่อมาจะเป็น frozen phase คือเริ่มมีติดนะครับแล้วก็อาจจะปวดน้อยลงนะครับสุดท้ายเป็น thawing phase thawing phase เนี่ยฟังก์ชันต่างๆ และการปวดต่างๆ ก็เริ่มจะทุเลาลงนะครับ Classification นี้พี่อ้างอิงตาม ISAKOS สองพันสิบหก นะครับ กลุ่ม frozen shoulder เนี่ยคือ primary stiff นะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น unknown cause นะครับ อาจจะ relate กับ factor ต่างๆ ได้ เช่น ดี เอ็ม Dupuytren contracture thyroid disease myocardial infarction Parkinson disease ส่วน secondary stiff shoulder เนี่ยก็เกิดจากพยาธิสภาพอื่นๆ ทำให้ไหล่ติด เช่น รอยโรคในข้อไหล่ เช่น มี chondral lesion labral tear มี loose body ในข้อไหล่นะครับ มีหรือว่ามี capsular injury ผ่านการผ่าตัดบริเวณข้อไหล่มา การ prolong immobilization หรือคนไข้ที่มี extra articular เช่นมี tightness ของ muscle เป็น myofascial pain syndrome หนักๆ มี เอช โอ มี burn นะครับ ตรงนั้นทำให้ scarring มันเกิดขึ้น คนไข้ก็ไหล่ติดได้นะหรือคนไข้ที่เป็น stroke brachial plexus injury นะครับ ก็ไหล่ติดได้เช่นกัน Predisposing factor นะครับ หลักๆ ก็แบ่งเป็นประมาณ หก กลุ่ม กลุ่ม hormonal กับ hemostatic ก็อย่างที่น้องๆ พอทราบกันส่วนใหญ่เนาะว่าไหล่ติดเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับคนที่เป็นเบาหวานหรือไทรอยด์มากกว่าคนทั่วไป ห้า เท่านะครับ หรือกลุ่มคนที่เป็น dyslipidemia adrenal insufficiency ก็มีรายงานว่า relate กับ frozen shoulder กลุ่มที่เป็น fibrosis condition เช่น Dupuytren contracture นะครับ cardiac นะครับ เช่น ischemic heart disease นะครับ หรือคนไข้ที่ทานยาบางอย่าง เช่น antiretroviral fluoroquinolone pneumococcal vaccine กลุ่มคนไข้ที่เป็น neurologic เช่น stroke นะครับ Parkinson ที่ระยางท่านนั้นไม่ได้ใช้จนเกิดภาวะ stiff ขึ้นมานะครับ ซี โอ พี ดี ก็เกิดร่วมได้ บางทีคนไข้ที่มี chest abnormal แปลกๆ คนไข้มี posture แปลกๆทำให้ไหล่เนี่ยเขาติดได้เหมือนกัน กลุ่มคนที่เป็น malignancy เช่น ซี เอ breast กลุ่มคนที่ผ่าตัดคอ radical neck dissection ที่มีการ injury ต่อ spinal accessory nerve ทำให้ trapezius มัน paralyze ไป คนไข้ก็ไหล่ติดได้นะครับ หรือการที่ prolong immobilization นะครับ การตรวจร่างกายนะครับก็คล้ายๆกับที่พี่โอมพูดไปนะครับก็ดูคลำขยับ special test แต่หลักๆของ frozen ใน primary หลักๆก็คือคนไข้จะมีปัญหาเรื่อง active กับ passive ที่มัน limit ไปนะครับโดยใน Campbell จะเขียนว่า internal rotation เนี่ยมันจะ loss อันดับแรก แต่ถ้าน้องไปดู paper บางอย่างหลังๆเขาจะเขียน external rotation อันนี้ถ้าอ้างอิงตามสอบบอร์ดแนะนำตอบ internal rotation ไปก่อนจะถูกกว่านะครับแล้วน้องต้องรู้จักคำว่า global reduction of R O M ก็คือไหล่เนี่ยมันติดมากกว่าที่ สอง มุมนะครับ flexion external rotation หรือว่า flexion internal rotation นะครับก็คือเป็น global reduction of R O M นิยามนี้เกิดขึ้น ISAKOS สองพันสิบหก เป็นคนนิยามไว้ ให้เรานึกถึงว่าถ้าคนไข้มีพยาธิสภาพตรงนี้คนไข้เข้าสู่ frozen phase แล้ว มันมีความสำคัญในการพิจารณาในการรักษาคนไข้ต่อไป เดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับเราอย่าลืมตรวจเรื่องของ C-spine ด้วย Investigation ใน primary frozen ส่วนใหญ่ใน plain film มักจะไม่ค่อยเห็นอะไร เราจะต้องไปดูเรื่องของ secondary cause ต่างๆ เช่น Susil sign acromion spur หรือมี A H I ที่มันแคบเนาะอัลตราซาวก็ช่วยได้ครับ แต่มันเป็น operator dependent เช่นมีการ tightness ของแคปซูลนะครับ การเจาะเลือดก็ไม่ใช่เป็น not ไม่ใช่เป็น routinely ที่แนะนำนะครับ เอ็ม อาร์ ไอ นะครับในคนไข้ไหล่ติดอาจจะเจอรอยโรคที่แตกต่างจาก เอ็ม อาร์ ไอ ที่ปกติได้นะครับ เช่นมี signal intensity ที่หนาตัวขึ้นใน ไอ จี เอช แอล ที่ ที ทู นะครับ ตรงบริเวณถ้าเราฉีดสีไป axillary pouch มันมันจะหดลงเล็กลงนะ หรือบางทีเราฉีดสีเข้าไปในข้อละ contrast มัน leakage มาตรงบริเวณ antero inferior ของ margin ของ scapula อันนี้ก็ให้นึกถึงว่ามันมีเรื่องของไหล่ติดร่วมร่วมได้นะครับ หรือบางทีเนี่ยอีกอันนึงนะครับก็คือ ซี เอช แอล หนาตัวมากกว่า สี่ มิลนะครับ thickening of inferior joint capsule มากกว่า เจ็ด มิล บาง paper บอก สี่ มิลขึ้นไปก็เอาละ แต่หลังๆเขาเชื่อ เจ็ด มิลนะครับ แล้วก็มี scarring ที่ rotator interval พวกนี้ก็ให้นึกถึงว่าคนไข้มีภาวะเรื่องของไหล่ติดนะครับ ใน Campbell เอส สิบสี่ นะครับเขาก็พูดถึง Dynamic สาม ดี เอ็ม อาร์ ไอ นะครับก็คือการฉีดสีเข้าไป แล้วก็ดู Dynamic ที่วินาทีต่างๆ ก็จะพบว่าตรงนี้บริเวณเส้นเลือดที่มาเลี้ยงข้อไหล่นะครับมันมีการกระเจิงกระจายมากขึ้นตรงบริเวณ rotator interval bicipital groove กับตรงบริเวณแคปซูลนะครับอันนี้เขาเรียกว่า burning sign ก็จะเจอได้ในโรคของไหล่ติดนะครับ การรักษานะครับก็อย่างที่บอกไปมันเป็น self limited disease นะครับก็หายได้เองส่วนใหญ่นะครับก็เราจะให้วิธีการรักษาเนี่ยเป็น supportive ไปก่อน จนคนไข้ที่ไม่สามารถ tolerate ต่อการรักษาแบบไม่ไม่ conservative ได้ก็จะ shift ไปผ่าตัดนะครับ ก็ pharmacology นะครับ เอ็น เอส เอ ไอ ดี กับ oral corticosteroid เนี่ยก็มีงานวิจัยว่าช่วยได้เรื่องของการลด pain นะครับแต่ไม่ได้short เรื่อง prognosis ของโรคนะครับ corticosteroid injection ปัจจุบันก็เป็นการใช้กันทั้งทั่วโลกนะครับก็ช่วยลดอาการปวดได้อย่างฉับพลันให้คนไข้กลับไป rehab ได้ไวขึ้น สเตียรอยด์ก็มีดีเบตกันครับว่าฉีดตรงไหน intra-articular หรือ subacromial paper บอกว่าไม่ต่างกันนะจาก meta-analysis ปี สองพันสิบเก้า เราโดสล่ะโดสต่ำโดสสูงต่างกันไหม Systematic Review สองพันยี่สิบสาม บอกไม่ต่าง สี่สิบ มิลลิกรัมหรือ ยี่สิบ มิลลิกรัมก็ใช้ได้หมด แล้วฉีดเมื่อไหร่ ก็เร็วสุดก็ดีครับ แต่หลักๆก็คือแนะนำฉีดช่วงที่เป็น freezing กับ early frozen phase อันนี้ก็จะย้อนกลับไปของ global of เอ่อ global reduction of R O M ที่พูดไปตะกี้เนาะน้องพยายามถ้าเกิดเจอคนไข้กลุ่มเนี้ยน้องพยายาม detect ให้ได้ว่าคนไข้เป็น phase ไหน ให้การรักษา phase ให้อย่างเหมาะสมตามคนไข้ที่เราเจอนะครับ เอช เอ calcitonin ก็มี paper บอกว่าช่วยได้นะครับ แต่ calcitonin paper ไม่ค่อย strong มากนัก เขาเชื่อว่า calcitonin มันช่วยลดเรื่องของ inflammatory ได้นะครับ ก็อาจจะมาใช้ในคนไข้ไหล่ติดได้เช่นกันนะครับ Hydrodilatation ก็คือการฉีดน้ำเพื่อไปขยายแคปซูลปัจจุบันก็ไม่ค่อยเป็นที่นิยมแล้วนะครับ เขาจะ adapt ร่วมกับการฉีดพวกสเตียรอยด์เข้าไปด้วยนะครับ การทำกายภาพก็ยังเป็น strongly recommend นะครับ จะแบ่งเป็น home stretching exercise กับ modality ต่างๆ อันนี้น้องไปศึกษากันเพิ่มนะครับ อันนี้รูป home stretching exercise ที่สามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็แนะนำคนไข้นะครับ เราจะผ่าตัดเมื่อไหร่ การผ่าตัดก็คือเอาคนไข้เข้าห้องผ่าตัดเนี่ยจะแบ่งหลักๆเป็น สอง อย่างก็คือการเอาไปดัดเฉยๆ กับการส่องกล้องเข้าไปเลาะแล้วดัดนะครับ การทำพวกนี้เราจะทำเมื่อ fail conservative นะครับ ตัวเลขชัดๆเนี่ยยังไม่ค่อยมีในแคมเบลมี สิบสอง เดือนเกิดขึ้น แต่บาง paper บอกแค่ หก เดือนนะครับ M U A manipulation under anesthesia เนี่ยเทคนิคนะครับเราค่อยๆ passive manipulation นะครับโดย scapula เนี่ยต้อง stabilization จับที่ proximal ใกล้ๆ จะได้ลด risk ในการเกิด injury นะครับในการลำดับในการดัดเนี่ยใน Campbell ยังเขียนอยู่เป็น flexion extension adduction adduction แล้วก็กลุ่ม rotation หรือว่า FEAR นะครับระวังในคนไข้กลุ่มที่มีกระดูกบางนะครับหรือว่าคนไข้ที่เพิ่งหายจากการสมานของกระดูกนะครับหรือเป็น secondary stiff นะครับต้องระวังกลุ่มนี้การไปดัด pure ๆอาจจะเกิด injury มากขึ้นนะครับซึ่ง complication เนี่ยเจอได้ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ humeral shaft หัก glenoid หัก cuff tear labral tear หรือ nerve injury นะครับปัจจุบันถ้าเกิด O R ไม่ tight มากมีเวลานะครับชวนมาทำ scope release ครับ scope เข้าไปเนี่ยเราสามารถไปดูในเรื่องของพยาธิสภาพในในในข้อไหล่ได้ confirm diagnosis ว่าเป็นแค่ primary นะ ไม่ได้มี secondary อื่นๆนะครับแล้วก็ป้องกัน complication ที่เกิดจากการที่เราไปดัดเฉยๆนะครับแล้วก็สามารถร่วมรักษารอยโรคที่อาจจะเจอได้ในการทำ scope เข้าไปนะครับ สรุปไหล่ติดนะครับเป็น self limited condition global loss of R O M น้องต้องรู้จักคำนี้ รู้จัก สาม phase รู้จักว่ามันเป็น normal X-ray รู้จัก pathognomonic sign ของ M R I ต่างๆ รู้จัก predisposing factor รู้จัก สาม phase phase แรกนะครับเป็น pain หลังๆ เริ่ม pain แล้วก็เริ่มติดนะครับแล้วก็เป็น thawing phase ที่อาการติดกับเริ่ม pain จะค่อยๆดีขึ้น กลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง ให้การรักษากลุ่มเป็นเป็น non conservative เออเป็น conservative ก่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นการกินยาฉีดยานะครับโดสต่างๆ พูดไปแล้วนะครับ ถ้าคนไข้เริ่มไม่ค่อยดีขึ้น disturb daily life activity เขาก็shift มาการผ่าตัดนะครับ และทุกอย่างต้อง early P T จบ frozen นะครับ Calcific tendinitis นะครับยังทันอยู่นะครับ Calcific tendinitis นะครับก็เป็น self limited disease ของ rotator cuff อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ tendon เนี่ยเกิดการ infiltrate ของ calcium hydroxyapatite นะครับก็เกิดช่วงผู้หญิงเหมือนกันครับ สามสิบถึงหกสิบ ผู้หญิงมากกว่าผู้ชายไหล่ขวามากกว่าไหล่ซ้าย สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ bilateral shoulder เจอได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์อาจจะ asymptomatic ก็คือเป็น accidental finding เจอจาก X-ray นะครับตำแหน่งที่เกิดมักจะเกิดตรง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนจาก insertion ของ tendon นะครับ supraspinatus เจอบ่อยสุดนะครับ Clinical presentation นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าอย่างที่บอก สิบเปอร์เซ็นต์มัน asymptomatic แต่ถ้ามีอาการแล้วเนี่ยคนไข้มักจะ severe pain เลย บางทีอาจจะ mimic กับ septic shoulder นะครับ น้องๆก็ต้องดู clinical ดูโรคประจำตัวคนไข้ให้สัมพันธ์กันนะครับ คนไข้อาจจะมาด้วยแขนอยู่ในท่า maintain internal rotation ไม่สามารถขยับไหล่ได้ ปวดบวมแดงร้อนได้เหมือนกับ septic เลย ก็ต้องมาดูว่าคนไข้เป็น septic หรือเป็นแค่ calcific นะครับ เดี๋ยวจะพูดต่อไปว่าเราจะ detect ยังไงนะครับ ถ้าเป็นกลุ่มคนไข้ที่เป็น chronic อาจจะมีจุดกดเจ็บนะครับ ชัดเจนนะครับ หรือว่าก้อนมันใหญ่มาก มันทำให้คนไข้ loss of motion เป็น secondary stiff ได้ หรือว่าเป็น chronic impingement syndrome ได้นะครับ Pathogenesis นะครับ ก็มีคนให้นิยาม สองคำสองคนครับ ก็คือคุณ Codman กับ Eggerson ปี หนึ่งเก้าสามสี่ เขาบอกว่ามันเป็น degenerative calcification มันเกิดจากความเสื่อม blood supply มาเลี้ยงเอ็นน้อยลง เกิดหินปูนไปเกาะนะครับทำให้เกิด การอักเสบขึ้นมา แต่ก็มีข้อย้อนแย้งว่า เอ๊ะ แล้วถ้าแล้วถ้าเกิดมันเป็น degenerative จริงเนี่ยทำไมมัน self limited disease นะครับ คุณ Uhoff and Loe หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆ มันมีทฤษฎีเรื่องของ reactive calcification state นะครับ แบ่งเป็น formative resting กับ resorptive state นะครับ ก็อันนี้นะครับที่เขาเชื่อกันมากขึ้นและนิยมใช้กันมากขึ้นนะครับ ก็คือปกติเนี่ยมันจะแบ่งเป็น pre-calcific state calcific state กับ post calcific state pre calcific state เนี่ยก็คือจะมีการ forming ของ fibrocartilaginous metaplasia คนไข้อาจจะปวดนิดหน่อยนะครับ อาจจะ asymptomatic ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็มาที่ calcific state นะครับ จะเริ่มที่ formative state ก่อน formative phase ก่อน แล้วไปถึง resorptive phase ตรง formative phase เนี่ยคนไข้จะมีอาการปวดเล็กน้อย ลักษณะหินปูนจะเหมือนกับก้อนชอล์กหรือก้อนดินสอพองขอบเขตชัดเจนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันผ่านไป resorptive phase เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยก้อนหินปูนนั้นมันสลายออกมาปุ๊บเนี่ยคนไข้จะปวดมาก อาจจะนึกถึงก็คล้ายๆกับ septic shoulder ได้เลยนะครับ มี creamy แล้วก็ลักษณะของหินปูนเนี่ยมันจะค่อนข้างเหมือนยาสีฟันนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพวกหลังจากกระบวนการอักเสบมันลดลงแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะ return ไปสู่ post calcific state แล้วก็จะกลับมาหายได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรูปสรุปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ Investigation นะครับ plain film เนี่ยก็สามารถเห็นหินปูนได้เลยนะครับ โดยจริงๆ มันมี classification ค่อนข้างเยอะครับ แต่ด้วยเวลาที่จำกัดไม่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นมากในคอร์ส Basic Sport น้องๆ อาจจะไปทวนทบทวนอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ พี่ยกมาให้เป็น Gardner and Heyer classification เขาแบ่งเป็น สาม type type หนึ่งกับ type สองเนี่ยก็คือกลุ่มคล้ายๆกับเป็นกลุ่ม formative เฉยๆ กลุ่ม type สามเนี่ยคือเป็นกลุ่ม resorptive ก็คือขอบเขตของ calcific ที่เราเห็นในเอ็กซเรย์มันเริ่มไม่ค่อยชัดละ คนไข้ก็มีอาการปวดขึ้นมาแล้วนะครับอัลตราซาวเนี่ยค่อนข้างชัดครับ ถ้าเกิดเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญเนี่ยเห็น calcific มันก็จะเห็นเลยนะครับ เอ็ม อาร์ ไอ ส่วนใหญ่ calcific จะเป็น hypo intensity ทั้ง ที วัน และ ที ทู นะครับ Plain film ถ้าเราสงสัยนะครับว่ามันเป็น calcific ของ tendon เส้นไหนเนี่ยการหมุนหัวไหล่ก็ช่วยได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น neutral rotation เนี่ยเห็น calcific ที่ supra ถ้าเกิด internal rotation เห็น infra กับ teres minor ชัดขึ้น external rotation จะเห็นของ subscap หรือทาง axillary view นะครับหน้าหลังก็จะเห็นของตำแหน่งของ tendon ที่เราสงสัยนะครับ การรักษาส่วนใหญ่ก็เป็น self limited disease ครับก็ conservative ก่อนนะครับตามอาการนะครับ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของ calcific tendinitis เนี่ยการฉีด steroid injection ที่ subacromial เนี่ยก็ช่วยได้นะครับในเรื่องของ resorptive phase เนี่ยจะช่วย abort ให้มันเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เขียนใน Campbell นะฮะก็ประมาณนี้นะครับสรุปการรักษาก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ